สวัสดีครับอยู่กับเกม Zombie Shooter ใน part ที่ 2 ต่อจากเมื่อกี้เลย งั้นเรามาอัพกันต่อ ต้องนำละเนี่ย ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 3,200 เราสามารถซื้อปืนกลได้นะครับ แต่ว่าเรา จะเก็บไว้ก่อนนะครับปืนเราก็ยังแรงอยู่เนาะ โอเค ก็ไม่ต้องซื้ออะไรมากเอาไปเก็บตามด่านกันดีกว่า Let's go เฮ้ยอะไรอะ หนู เดี๋ยวเอ๊ะ อ้าว ตอนแรกกดได้แบบดีอยู่เลย ห้องรู้สึกจะมืดๆนะ หวัดดีก้อนเนื้ออุ้ยโดนกัดเล็กน้อยถึงปานกลาง เห็นประตูลับนะ ว้าวเย้ยติดอะไรเนี่ย เงินทั้งนั้นเลย ทางนี้คือทางไปสินะทำไมไม่โดดข้ามไปแล้วเรา เย้ยโอ้โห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 เซอร์ไพรส์ อย่างเซอร์ไพรส์เลย เอาสิ ปืนพกนี่แหละเล่น เย้ย อ๋อ กดปุ่มเปลี่ยนภาษาเพื่อเปลี่ยนเลข1เลข2นี้ได้โอเค จำไว้ หรือใช้ลูกกลิ้งเมาส์ก็ได้แล้วแต่ความชอบความถนัดเลย เก็ตน่าคิดถึงเอาดี โอ้ต้องระเบิดเหรอ เจอระเบิดแล้ว หวัดดี หวัดดีซอมบี้ โอ้โหเฮ้ยแรงขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยลูกซองผมแรงขึ้นไหมผมอัพไปเพิ่มไปอีก2อ่ะ ทีเดียวตายจมเลยเหรอ โอ้โห อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน ห่างๆแบบห่วงๆเรียบร้อยระเบิดแล้ว ไม่มีห้องลับโอเค ไม่มีนะ เยอะโอ้ โอ้ยโอ้ย เยอะแยะเยอะแยะเยอะเยอะโอ้โห เอาดิเอาดิ เฮ้ยผมรู้สึกว่าใกล้ๆเป็นซองนัดเดียวตายคิดเองหรือเปล่า เย้ย เยอะเยอะจัดเยอะจัดจัด เออเออเออ เออโอ้โหเอาดิ มังกรเนื้อทั้งหลายต่อคิวเรียกกันเข้ามา ข้าจะจัดการเจ้าเอง เออเอาดิเอาดิ อันนี้คิดไปเองจริงๆด้วย เดี๋ยวลองขอนี่ซอมบี้นะซอมบี้ตัวนี้แบบตัวเต็มๆยังไม่ซี่โครงยังไม่แตกนะ อันนัดหนึ่งนัดหนึ่ง ใกล้ๆ เออสองนัดว่ะคิดไปเองจริงๆ เออ เออเออ เฮ้ยเห็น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 นะเห็นนะเมื่อกี้เห็นนะ เห็นนะครับ อ้าวมาถึงแล้ว เอาเฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ยทหารติดเชื้อ เฮ้ยมันกลายพันธุ์ว่ะ กลายพันธุ์ว่ะ มันยิงเราไม่โดน โอเคได้อยู่เฮ้ย เอาเฮ้ย RPG เออแต่เฮ้ยเปิดไฟใช่ไหม แต่ว่าเราไปใกล้ๆแถวนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะต้องเปิดไฟ แถวนี้มีกระสุนให้เก็บตั้งแต่ตอนแรกๆนี่หว่า ปะไหนดูดิ ทางนี้ไปแล้วไปได้อะไร โอ้โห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  สวัสดีจ้า เย้ย เอ้ยเอ้ย เอาดิหวัดดี moonwalk ไมเคิลเหรอ ซอมบี้ไมเคิล ตูม เอ๊ กำแพงลับใต้กระสุนกับเงินมาครับ โอเค เดี๋ยวนะขอยิงก่อน เออความปลอดภัยยิงแบบห่างๆแบบห่วงๆ โอเคไม่มีอะไรแล้วงั้นก็เราไปเปิดไฟกันเลยดีกว่า โอเค เอ้ยยิงเข้าไป แตกไปหนึ่ง อย่าขวางทางออกไป เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว แล้วจะเปิดไฟยังไงวะเนี่ยแต่ดูก่อนเอ้ยโดนกัด เดี๋ยวติดเชื้อเนี่ยไม่เอาไม่เอา ตอนนี้เราซื้อ bomber ได้นะ bomber ปึ้ม หนูหนูผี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  เย้ย โอ้ เจ็บไหมเนี่ย เฮ้ยบอม ว้าวเฮ้ยมันต้องทำอย่างงี้ ติดอะไรเนี่ยโอ้ย ไม่ได้ว่ะ เอาดิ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 เออ เฮ้ยมันกลายพันธุ์ว่ะ เออ ได้ของเล่นแล้วโอ้ยมีเกราะมีโล่มีโล่เออเออเอาดิ โอ้โหอะไรกันเนี่ยโอ้โห จะมีโล่แต่เราก็ไม่เข้าไปหรอก เรื่องเงินต้องเข้ามีเงินต้องเข้า เอ้าหมดแล้วเหรอ วะ น้อยอ่ะ น้อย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  เออยิงอย่างนี้ดีกว่าเฮ้ยโอ้โห โอ้โห แล้วก็ยิงสะเพลินเลย เออ เฮ้ย มันกลายพันธุ์ว่ะ ฮะ เออเออ อืม เย้ย ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นก่อนใจเย็นๆไม่ค่อยแรงเลย เอาเงินก่อนโอเค เกลียดเก้าอี้พวกนี้มากพังๆไปกัน พังไปพังๆไปเออ หวัดดียืนทำไร ไดนาไมต์ เผา เรียบร้อย ยิงข้ามไปเลย หวัดดีนี่ อาอีอูเอโอ อาอีอูเอโอ เอาดิโอเคซอมบี้ ยังไม่เห็นกำแพงเลยนะ ว้าว อืม อืม เออ เอาสิ โหเอาค่อยๆหยอด ที่เหลือก็โดน damage ด้วยนะ เอาดิ ไม่สะใจเท่าไหร่อ่ะ ยิงเข้าไป เงินทุกบาททุกสตางค์เราต้องได้ใช้ โหเวล up เลยครับ เอ้ย เดินมาทำไม สวัสดี สวัสดี ใกล้จะปีใหม่กันแล้วเล่นฉลองกันเลยกัน เฮ้ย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 ออกจากห้องโอ้ยเกือบไม่ทัน รัศมีน่าจะอยู่ประมาณบริเวณห้องเนี่ย โอเคหากเปิดไฟได้ปื๊ด โอ้โหมีหน่วยสวัสดมาว่ะ โอ้ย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  เฮ้ยโอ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 ้ย เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน ติดเชื้อเราก็ยังนี่ได้อยู่ เฮ้ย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  โอ้ย ใจเย็นก่อนนะ โอเค เกือบตายเอ้ยเอ้ย หมดละมั้ง โอเคเก็บ RPG เก็บลูก missile เออจะหมดแล้ว มาเรื่อยๆมาเรื่อยยินดียินดี เออ เอาสิ มีแล้วก็ใช้แบบปืนเนี่ย เอาไป เอาไป ยิงยังข้างในโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าตัดไป mission ไป